กี้มิกกี้หลบอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> กลัว กลัวเด็กอะ หืม เด็กไปแล้ว เด็กไปเรียนแล้ว นะ ไป หนูจะไปไหน รู้ด้วยนะว่าเขาออกไปแล้วเนี่ย หืม วิ่งกันตุดแนบเลยอะ ไหนพี่ลักกี้อยู่ตรงไหนพี่ลักกี้อยู่ไหนวะ หืมพี่ลักกี้อยู่ตรงไหน หลบอยู่แถวนี้เลยนะไม่ต้องกลัวหรอก ไหนพี่ลักกี้อยู่ไหนวะพี่ลักกี้หลบอยู่ตรงไหน มองก่อน พี่ลักกี้อยู่ตรงไหนวะ นี่พี่ลักกี้อยู่นั่นน่ะ นี่ ไหนพี่ลักกี้ พี่ลักกี้หลบอยู่ตรงไหนวะดูดูดูความกลัวเด็ก หน้าเสียเลยอะใช่ปะคะ หน้าเสียเลย อืม <laughs> ไม่ต้องกลัวนะ เด็กใจดีลูก อืมพี่ลักกี้อะพี่ลักกี้ พี่ลักกี้อยู่ใต้ท้องรถเลย